ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Pure Sport Equipment from Japan นะครับ เราจะมารีวิวไม้สายสปีดนะครับ เป็นไม้ ที่ ลง Guinness Record นะครับ ว่าตบเร็วที่สุดในโลกนะครับ ตอนนี้เป็น Nanoray Z Speed นะครับ Nanoray Z Speed ความพิเศษของไม้ตัวนี้คือ เขาทำตาไก่ นะครับ เป็นแนวตรงนะครับ แนวตรงตรงระหว่างตวงที่ ตัด ช่วง 10 นาฬิกาและ 2 นาฬิกานะครับ แล้วก็หน้าไม้เนี่ยเล็กลงนะครับ หน้าไม้เล็กลง แต่ว่า ก้านก็ยังแข็งเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ญี่ปุ่นก็จะมีอะไรมาบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมีใบรับประกันนะครับ ของญี่ปุ่นมาให้นะฮะ แล้วก็จะมี ถุงกำมะหยี่นะครับ ถุงกำมะหยี่นี่เลย ถุงกำมะหยี่ปักได้ด้วยสีเงินนะครับ วันนี้เราก็รีวิวไปได้ยินเสียง หมาเห่าไปนะครับ อยู่ข้างบ้านเองนี่เองนะครับ ก็เรามารีวิวไม้กันต่อเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นไม้สายโหดเลยทีเดียวนะครับ เป็นไม้ Nanoray Z Speed นะครับ แต่เป็นไม้ 2U นะครับ ดูเลย 2U G5 นะครับ ก็ขึ้นเอ็นได้ถึง 28 ปอนด์นะครับ จริงๆผมว่า ขึ้นได้นู่นแหละ 35 ปอนด์นะครับ สบายๆนะครับ ก็มาตรฐาน SG เหมือนเดิมครับ นี่สำหรับไม้ญี่ปุ่นนะครับ JP นะครับ ตัวไม้เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ ตัวหนังสือก็จะเป็นสีเทานะครับ ตรงนี้เป็นสีเทา ก็เหมือนสีบอลเงินนะฮะ Nanoray Z Speed นะครับ ความสวยงามของไม้นะฮะ เนี่ยสังเกตว่าหน้าไม้เขาจะเล็กนะฮะ หน้าไม้เขาจะเล็กทำให้เราตีลูกได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ สมัยก่อนนะก็จะมี ตัว Z slash นะครับ ตัว Z slash ตระกูล Z นี่ตระกูลสปีดเร็วทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัว Z ให้ดูดีกว่านะครับ ตัว Z slash ของผมที่ผมใช้อยู่นะ ที่ผมใช้อยู่ นะครับ ว่ามันต่างกันยังไงนะฮะ นี่เลย Z slash ที่ผมใช้อยู่นะครับ เรามาประกบกับ Z speed นะครับ <laughs> สังเกตได้ว่านะครับ หน้าไม้เนี่ยความเล็กเท่ากันนะครับข้างๆ แต่ Z Speed เนี่ยหน้าไม้จะสั้นกว่านะครับ จะสั้นกว่านิดนึงเนี่ย สั้นกว่าขอบนึงอะนะครับ สั้นกว่าขอบหนึ่ง ซึ่ง มันเล็กกว่า Z slash แน่นอนนะครับ Z slash แน่นอน ก็หลายคนชอบ สาย speed นะครับ แล้วก็มีน้ำหนักหัวด้วยนะครับ สามารถตบได้หนักหน่วงเหมือนกันนะครับ นี่เราจะเห็นเทคโนโลยีรูตาไก่ แบบตรงนะครับ แบบตรง ซึ่งเมื่อก่อนเขาก็จะเป็นเฉียงลงนี้นะครับ แต่นี้ก็มันเห็น Yonex โฆษณาบอกว่าตรงอย่างนี้ตรงไปเลยนะครับ ซึ่งมันทำให้ลูกออกลูกได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับผม นี่เลย Nanoray Z Speed นะครับ 2U นะครับสำหรับนักสายโหดเลยทีเดียวนะครับ 2U มีน้ำหนักเหมือนกันครับ น้ำหนักโอเคเลยอะแต่ว่าถ้าเกิดคนเล่นพวกหัวทิกอะไรหัวหนักๆอยู่แล้วเนี่ย ก็ตี 2U Z Speed สบายครับ ตีสายพวก Nanoray เนี่ยสำหรับคนที่ชอบเร็ว แต่ว่าอยากได้น้ำหนักไม้หนักๆนะครับ ก็สั่งได้ครับ 2U ก็ใครสนใจก็ inbox กันเข้ามานะครับ ที่เพจเราเราจะลงลิงก์ที่เพจไว้ให้นะครับ ใต้คลิปนะครับผมก็ inbox กันเข้ามาได้ครับ วันนี้ร้าน Pure Sport Equipment from Japan ก็ขอจบการรีวิว Nanoray Z Speed Japan นะครับ JP Code นะฮะ 2U G5 นะครับ แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ